การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท จัดพิธีพระราชทานรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย Thailand Tourism Awards ครั้งที่ สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จเป็นองค์ประธาน รางวัลนี้มุ่งยกย่องผู้ประกอบการที่มีการพัฒนาคุณภาพและรักษามาตรฐานการท่องเที่ยวโดยปีนี้เป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญ Amazing Thailand Grand Tourism and Sports Year สองพันยี่สิบห้า มีการมอบรางวัลรวม หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด รางวัล ครอบคลุมประเภทต่างๆ เช่น แหล่งท่องเที่ยว ที่พักนำเที่ยว และการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ นอกจากนี้ยังมีรางวัลพิเศษด้านความยั่งยืนเป็นครั้งแรก เพื่อส่งเสริมการจัดการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และรับผิดชอบต่อสังคมด้วย
ค่ะ ในส่วนของรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยนะคะ หรือรางวัลกินรีเนี่ยถือว่าเป็นรางวัลผู้ทรงที่ทรงคุณภาพมากๆสำหรับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว โดยเฉพาะปีนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วทุกสาขาที่เข้าประกวดเนี่ยต้องถือว่าเป็นเพชรน้ำงามของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ปีนี้เองนะคะ เรามีเป็นการประกวดเนี่ยในครั้งที่ สิบห้า ซึ่งการประกวดรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเราเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะคะ เราจัดทุกๆ สอง ปี ปีนี้ถือเป็นวันท่องเที่ยวโลกนะคะ ได้รับพระกรุณาธิคุณนะคะ จากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญานะคะ มาพระราชทานรางวัล ซึ่งในปีนี้นะคะ เรามีการประกวดรางวัลเนี่ยออกเป็น เอ่อ ห้าประเภทนะคะ ก็คือ หนึ่ง ในส่วนของรางวัลแหล่งท่องเที่ยวนะคะ สอง รางวัลที่พักนะคะ สาม รางวัลในส่วนของรายการนำเที่ยวนะคะ สี่ ก็คือรางวัลที่เป็นในส่วนของ เอ่อ ภาค การท่องเที่ยวเชิงสุขภาพนะคะ แล้วก็ ห้า ก็คือรางวัลในส่วนขององค์กรที่มีการบริหารจัดการด้านการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนะคะ ซึ่งปีนี้เองเนี่ยค่ะ ก็เป็นที่น่ายินดีนะคะ เรามีผู้ที่ได้รับรางวัลทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด รางวัล ซึ่งก็หนึ่งในนั้นนะคะ รางวัล Hall of Fame ซึ่งถือว่าเป็นรางวัลที่ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมมาแล้วถึง สาม ครั้ง วันนี้นะคะ ทุกท่านทั้ง หก ท่านนี้ได้รางวัล Hall of Fame นะคะ ในส่วนประเภทที่สองก็คือรางวัลยอดเยี่ยมนะคะ เรามีทั้งสิ้นเนี่ย สิบเจ็ด รางวัล แล้วก็ในส่วนของรางวัลดีเด่นนะคะ มี ห้าสิบเก้า รางวัล และรางวัลที่สำคัญอีกรางวัลหนึ่งค่ะ ก็คือรางวัลมาตรฐานสู่ความยั่งยืน หรือรางวัลกินรีสีเขียวนะคะ เรามี หกสิบเก้า รางวัล ทุกๆท่านที่ได้รับรางวัลเนี่ยก็ถือว่าเป็นเพชรน้ำงาม เป็นเพชรเม็ดงามที่จะส่งต่อคุณภาพความยั่งยืน และก็ส่งต่อมาตรฐานการบริการ และก็สินค้าให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติได้เห็นนะคะว่าประเทศไทยเรามีความพร้อมในการที่จะเป็น Sustainability Hub ของโลกนะคะ ซึ่งเราก็ทำได้ดีมากๆนะคะ ก็ในครั้งนี้เองนะคะ ก็ถือว่าหลังจากที่ทุกๆท่านได้รับรางวัลแล้วนะคะ หรือ สถานประกอบการธุรกิจบริการที่ยังไม่ได้รับรางวัล การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะก็จะมีกิจกรรมที่เรียกว่า Upskill Reskill ให้กับสถานประกอบการในทุกๆประเภทนะคะสำหรับผู้ที่รับรางวัลเนี่ยเราก็จะมีการต่อยอดนะคะในแง่ของเชิงด้านการตลาดการประชาสัมพันธ์และที่สำคัญก็คือการ Upskill เช่นเดียวกัน เราจะมีการเชิญสถานประกอบการที่ได้รางวัลเนี่ยออกไป trade show road show รวมถึงในส่วนของการให้ privilege ต่างๆ ที่จะเป็น frontliner เพื่อที่จะส่งเสริมการขายให้กับนักท่องเที่ยวในทุกๆกลุ่มค่ะ ค่ะแน่นอนนะคะว่าตอนนี้เนี่ยทั่วโลกนะคะให้ความสำคัญกับในเรื่องของความยั่งยืนอย่างมาก เอส ดี จี สองพันห้าสิบ เนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นหมุดหมายที่สำคัญที่ประเทศไทยเราเองเนี่ยก็ต้องนำความยั่งยืนไปสู่ เอส ดี จี ให้ได้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยสำหรับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเราก็ได้มีการนำ เอส ดี จี มา compliance กับในส่วนของ เอส ที จี หรือ Sustainable Tourism Goal ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราก็มีการดำเนินการจัดกิจกรรมไม่ว่าจะเป็น ซี เอฟ Hotel นะคะหรือเป็นการให้ Star Rating สำหรับผู้ที่ได้รับ ดาวแห่งความยั่งยืนเนี่ยในส่วนของ เอส ที จี เช่นเดียวกันการประกวดรางวัลอุตสาหกรรมนี้ถือว่าเป็น tier สูงสุดก็คือว่าทุกท่านเนี่ยจะต้องมีองค์ประกอบที่สำคัญก็คือองค์ประกอบของการบริหารจัดการและการพัฒนาสินค้าและ Product ที่มุ่งสู่ความยั่งยืนดังนั้นเองเนี่ยค่ะถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะทำให้ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นหมุดหมายที่เป็น Premium Destination สำหรับเทรนด์ของโลกก็คือเทรนด์ของความยั่งยืนค่ะ ทิศทางของการส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างอย่างยั่งยืนเนี่ยนะคะเราดำเนินการมาโดยตลอดนะคะแต่สิ่งที่จะต้องบอกว่าเราต้องเพิ่มความเข้มข้นให้อยู่ในทุกอนูและในทุก ดี เอ็น เอ ของทุกภาคส่วนธุรกิจไม่ใช่แค่ทุกภาคส่วนธุรกิจนะคะองค์ประกอบที่สำคัญนี้เนี่ยต้องไปอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของนักท่องเที่ยวและผู้ประกอบการทุกคนด้วยถ้าเราทำแบบนี้ได้แล้วนะคะเรามีตัวชี้วัดที่ชัดเจนเรามีการบริหารจัดการที่ชัดเจนเรามี เค พี ไอ สำหรับการวัดความสำเร็จที่ชัดเจนเนี่ยค่ะก็ถือว่าเราเป็น Premium Destination และประกอบกับนะคะในปีหน้านี้นะคะเราจะมีแคมเปญ Amazing Thailand Healing is the New Luxury ก็คือในส่วนของการเยียวยาการบำบัดเนี่ยคือมีคุณค่าที่สุดในชีวิตการการเยียวยาการบำบัดสิ่งหนึ่งที่นักท่องเที่ยวร้องหาก็คือในเรื่องของความยั่งยืนเพราะฉะนั้นก็เป็นองค์ประกอบที่ complete และก็สมบูรณ์อย่างอย่างมากค่ะ ค่ะก็อย่างที่เรียนไปนะคะว่าในปีนี้เองเนี่ยเรามีผู้เข้าร่วมสมัคร Tourism Award เนี่ยเป็นจำนวนมากนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็มีผู้ที่ผ่านเข้าเข้ารอบแล้วก็ได้รับรางวัลซึ่งผู้ที่ผ่านเข้ารอบและได้รับรางวัลหรือผู้ที่พลาดรางวัลในปีนี้เนี่ยค่ะอย่างที่ได้นำเรียนเลยนะคะเราจะมี หลักสูตรที่เรียกว่า Upskill Reskill for Excellence นะคะ for Sustainability แล้วก็ for Excellence Management เนี่ยให้กับทุกคน แต่สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลเนี่ยเราก็จะมี privilege ก็คือในด้านของ พี อาร์ และก็ Marketing privilege ต่างๆ และในในขณะเดียวกันนะคะ ตอนนี้เองเนี่ยทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในส่วนของภูมิภาคยุโรปเนี่ยเราก็กำลังร่วมมือกับ ดับเบิลยู ที ซี ซี นะคะสมัชชาการท่องเที่ยวโลกนำเอาตราสัญลักษณ์ท่องเที่ยวยั่งยืนของเราเนี่ยนะคะก็ Tourism Award เนี่ยไปถือว่าเป็นหนึ่งในองค์ประกอบที่จะทำให้ ดับเบิลยู ที ซี ซี เนี่ย คือให้ให้ความสำคัญกับ Tourism Award แล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตราการันตีให้กับนักท่องเที่ยวทั่วโลกเนี่ยได้มาท่องเที่ยวผ่านผู้ประกอบการที่ได้รับตราสัญลักษณ์ Tourism Award นี้ค่ะ
ครับก็ต้องขอบคุณทททนะครับที่เห็นโอกาสแล้วก็คุณภาพของสินค้าการท่องเที่ยวไทยนะครับในโดยเฉพาะเรื่องของสินค้าเชิงสุขภาพนะครับในกลุ่มของเราเองก็เป็นตัวแทนของกลุ่มสินค้าเชิงสุขภาพนะครับอย่างที่เมื่อกี้ท่านท่านผู้ว่าเรียนนะครับว่า Healing is a new luxury ก็เป็น mega trend ที่สำหรับนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกนะครับก็เชื่อว่าการบริการแบบไทย จะเป็นเอกลักษณ์ที่ส่งต่อให้ที่ทั่วโลกรู้จักเรามากขึ้นครับ
สำหรับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ พิพิธภัณฑ์เรือนโบราณล้านนานะครับอยู่ภายใต้ยุทธศาสตร์ล้านนาสร้างสรรค์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับอยู่ใน เอส ดี จี ตัวที่ สิบเอ็ด นะครับความยั่งยืนของชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับเรามีกิจกรรมที่ต้องส่งเสริมการเรียนรู้เรื่องศิลปวัฒนธรรมล้านนาตลอดเวลานะครับมีเรือนโบราณอยู่ สิบสี่ หลังนะครับอายุรวมกันเกือบพันปีนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณททท.มากที่เห็นคุณค่าของเรานะครับแล้วก็ ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับทุกเพศทุกวัยที่เข้ามานะครับเรามีกิจกรรมการเรียนการสอนอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ปลายปีนี้เราก็จะมีกิจกรรมล้านนาสร้างสรรค์เฟสติวัลนะครับก็ขอเชิญครับในเดือนธันวาคมครับขอบคุณมากครับ
เชียงราย
ค่ะ จากโรงแรม The Riverview by กะตะธานีนะคะ ต้องขอขอบพระคุณทางทททนะคะ ทางเรามีความมุ่งมั่นที่จะยกระดับการบริการ การบริหารจัดการ และก็สิ่งแวดล้อม เป็นตัวอย่างให้กับโรงแรมในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของประเทศไทยนะคะ ที่จะบอกว่าทุกๆคนสามารถทำได้ ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมเล็กหรือโรงแรมใหญ่ ถ้าเราตั้งใจเราก็จะพัฒนาตัวเองได้ค่ะ
เชิญคุณแม่ค่ะ
ค่ะ ชุมชนท่องเที่ยวบ้านนาต้นจันทร์ อ่า ชุมชนท่องเที่ยวแห่งนี้เป็นท่องเที่ยววิถีชุมชนค่ะ ขายวิถีชุมชน ขายภูมิปัญญา อ่า ค่ะ คือจุดเด่นคือที่นี่ก็อยู่ที่ อ่า ผู้คนในชุมชนค่ะ ทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกันโดยการที่บริหารจัดการชุมชนของเราเองได้อย่างยั่งยืนค่ะ ก็ขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยที่ อ่า คอย อ่า สนับสนุนทุกเรื่องทุกอย่างเป็นที่ปรึกษาให้กับชุมชนตลอดมาจนได้ผ่านของ รางวัลมาถึงขั้นนี้ค่ะ รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจอย่างยิ่งเลยค่ะ
เชิญค่ะ
ครับผมเชื่อว่าพลวัตเปลี่ยนโลกเปลี่ยนการท่องเที่ยวเปลี่ยนเพราะฉะนั้นเนี่ยครับตัวชุมชนเองเนี่ยครับต้องเตรียมความพร้อมนะครับเพื่อที่จะสร้างประสบการณ์ที่สร้างความความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวนะครับที่เราเรียกว่า local experience นะครับคือการท่องเที่ยวโดยชุมชนเราใช้การท่องเที่ยวไปเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพชีวิตแต่สำคัญที่สุดคือ local is luxury นะครับสิ่งที่เป็นชุมชนเนี่ยจะต้องมีมาตรฐานในเรื่องของการท่องเที่ยว พร้อมทั้งของสินทั้งของสินค้าและก็บริการด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดที่เรามองก็คือเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยมองทั้ง สาม มิติก็คือสังคมสิ่งแวดล้อมและเศรษฐกิจนะครับ แต่ของย่านเมืองเก่าเองเนี่ยนะครับเราใช้วัฒนธรรมเป็นตัวขับเคลื่อนด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดความประทับใจกับนักท่องเที่ยวนะครับ สิ่งที่ผ่านมาที่เราทำเรื่องของการเที่ยวในชุมชนเนี่ยนะครับต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จนทำให้เราเนี่ยมียอดการจองของนักท่องเที่ยวจากเรือสำราญเนี่ยนะครับเต็มจนถึงเมษาปีหน้าแล้วนะครับอันนี้ก็คือถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ได้รับเอ่อเอ่อการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพของสินค้าและบริการนะครับ แล้วเราใช้การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมมาเป็นการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวครับ ขอบคุณมากครับ
เชิญครับนัตตี้
ในส่วนของ Accessible Thailand Tourism for All นะครับ ก็โดยบริษัท Nutty Adventure เราดีใจครับที่ได้รางวัลนี้แล้วเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวใหญ่ที่ทททสนับสนุนอย่างจริงจังว่าการที่เราไปถึงความยั่งยืนได้โดยที่ไม่ทิ้งใคร ไม่ว่าจะอยู่ในสภาพร่างกายแบบไหน นั่นคือก้าวที่เราทำให้โลกเห็นนะครับว่าถ้าคนพิการเที่ยวได้ ใครๆก็ต้องเที่ยวได้ เมืองไทยใครๆก็อยากเที่ยวครับ ใครๆก็เที่ยวได้ครับ ขอบคุณครับ